ให้ทุกคนอยากเห็น
อยากให้เต้นหน่อย
ทุกคนอยากเห็นพี่ติ๊กเต้น
อ่า
อ่าเดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะได้เห็นค่ะ
อ่า
อ๋อนึกว่าพี่ติ๊กจะเต้น
อีกไม่นาน
เอาวัน
นึก
ตอนนี้
นี้ไม่ได้เลยนะ
ว่าจะเต้นโชว์เลย
เอออย่าเลยครับวันนี้ มันสดไปหน่อย มันสดไปหน่อยขอแบบมันสามารถเทคได้ดีกว่าครับ
โอเคเนาะ
ให้ฝาก
อ่ะพี่ติ๊กฝากฝาก
ฝากเลยครับ
ฝากหน่อยค่ะ
แฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ผลงานผู้จัดครั้งแรกค่ะพี่ติ๊ก
แบบมาละผู้จัดคนใหม่ป้ายแดง
โอเคครับ ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับ ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ กับงานใหม่ๆชิ้นนี้ที่มาเป็นผู้จัดทางช่อง เจ็ดนะครับ กับละครเรื่องนี้ครับ ลมพัดผ่านดาว ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ ครับผม
จริงๆน่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่ติ๊ก ใจร้อนไปไหม
<laughs> อันนี้ใจร้อนไปนิดนึงฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปีหน้าเร็วๆนี้
เอ่อถ้าจะได้ชมกันก็น่าจะเป็น ในปีหกหกนะคะสองห้าหกหก ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าก็ต้องต้องต้องรอติดตามกันแต่ว่าในช่วงระหว่างที่เราถ่ายทำหรืออะไรก็จะมีข่าวคราวมาให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เรา เอ่อโลกเรามันค่อนข้างที่จะดีครับมีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถสื่อสารกันได้นะครับผ่านในเรื่องของโลกโซเชียลต่างๆนะครับก็ฝากทั้งงานละครนะครับแล้วก็ฝากทั้งงานซิงเกิลแรกของน้องๆแก๊ง Proxy ด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ติ๊กค่ะหนูถามมีความรู้บริษัทที่มาทำเป็นผู้จัดนี่ใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่ะพี่ติ๊กยืนยืน
ใช้คำว่า Dreamer Society Creation ครับ
Dreamer Society Creation อันเดียวกับค่ายเพลงไหมคะ
ค่ายเพลงคือ Dreamer Society Management
อ๋ออันนี้ Creation
Creation ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราอินเสิร์ตเนี่ยครับพี่ติ๊กค่ะ
พี่ติ๊กยืนก็ได้
เฮ้ยรู้ป่ะผมผมชอบวิธีแบบนี้มากเลยอะ
จริงพี่ติ๊กยืน ค่ะ
ที่แบบเอ่อไม่ต้องยืนถือกันนะ
ไม่ต้องลุม
ใช่แบบนี้ดีมากเลยรู้ไหม
ถ้าถ้าลุมมันกดดันเหรอครับพี่ติ๊กยังไง
ไม่ไม่แล้วหนูก็เมื่อยแขนจะตายพี่ถือให้แต่ละวัน
ถูกต้องใช่ครับเพราะว่าบางคนอะที่เจอน้องฝึกงานสงสารเขามากเขามือสั่นอะ แล้วก็ต้องย่ออย่างเงี้ยทั้ง อย่างเงี้ยคือดีมากที่ว่าแบบเออแล้ว มันดูแบบ
รีแลกซ์เนาะพี่เนาะ
ดูรีแลกซ์แล้วดูดูสากลดีครับ
ค่ะพี่ติ๊กยืนแบบหล่อ
ให้ที่ยืนออกมาหรือยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ๆออกมาก็ได้ค่ะ
ข้างหน้าเลยก็ได้พี่ติ๊ก
จะได้เห็นลำขาพี่ติ๊กด้วย
ว้าว
แรงมาก
เดี๋ยวสนุก
วันนี้เมฆกูไม่แผ่วเลยอะ
เห็นแล้วไม่ค่อยได้
ก่อน
ไม่ไม่คิดว่าสาวคนนี้จะไม่อยู่ในวงการ
อยู่ค่ะ
เขาสวยครับ
น้องๆฟ็อกซี่
เจอหรือยังครับ
เจอแล้วค่ะ
พี่ติ๊กพี่ติ๊กขายของก็มี
พวกนี้เจอ